Hello everybody. สวัสดีครับทุกคน Today we are going to learn about activities in the house. Let's have a look at these words นะครับ มีคำว่าอะไรบ้าง Iron, cook, clean, sew, sweep, tie, dig and wind up. เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคำเหล่านี้หมายถึงอะไร For example, he is ironing a shirt. เขากำลังรีดผ้า แล้วถ้าบอกว่าฉันกำลังรีดผ้าล่ะ I am ironing a shirt. Iron นะครับ อย่าอ่านว่า iron นะครับ Iron, ironing นะครับ iron แปลว่าเตารีดหรือรีดผ้านะครับ มาดูอีกคำหนึ่งครับ ง่ายๆเลยครับ Cook. He is cooking a meal. He's cooking a meal. เขากำลังทำอาหาร หรือ I'm cooking some food. ฉันกำลังทำกับข้าวก็ได้นะครับ ฉันกำลังทำกับข้าว Cook food, cook meal, cook breakfast หรือ cook dinner ก็ได้นะครับ Let's take a look at the third word. มาดูคำที่ 3 นะครับ ง่ายมากเลยทำความสะอาด ภาษาอังกฤษก็คือ clean นะครับ Paul is cleaning a window. Paul กำลังทำความสะอาดหน้าต่างนะครับ แต่ถ้าบอกว่าฉันกำลังทำความสะอาดหน้าต่างเหล่านี้ล่ะ I'm cleaning these windows นะครับ หน้าต่างเยอะแยะเลยนะครับ I'm cleaning these windows นะครับ Clean ทำความสะอาดนะครับ Clean มาดูคำที่ 4 กันครับ Let's have a look at the fourth one. อ่านว่า sew นะครับ sew ไม่ได้อ่านว่า sue หรืออะไรนะครับ sew แปลว่าเย็บผ้านะครับ sew ง่ายๆเลยนะครับ ฉันกำลังเย็บผ้า I am sewing. I am sewing นะครับ เขากำลังเย็บผ้าล่ะ He's sewing. He's sewing นะครับ Sew หมายถึงเย็บผ้านะครับ Sew S E W sew เย็บผ้าครับ มาทายกันสิครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ Paul กำลังทำอะไรครับ What is he doing? Paul is sweeping the path. Paul is sweeping the path. Paul กำลังกวาดนะครับทางเดินนะครับ Path หมายถึงทางเดิน แล้วถ้าบอกว่าฉันกำลังกวาดพื้น เอากวาดพื้นปกติก็คือใช้คำว่า I am sweeping the floor. I am sweeping the floor นะครับ Sweep หมายถึงกวาดนะครับ I am sweeping the floor. Paul กำลังกวาดทางเดิน Paul is sweeping the path นะครับ Path หมายถึงทางเดินนะครับ มาเดากันต่อสิครับว่า Paul กำลังทำอะไร อย่าพยายามดูนะครับ ลองคิดดูว่ามัด มัดนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า tie up นะครับ tie up. Paul กำลังมัดถุงอยู่นะครับ มัดถุงอยู่ Paul is tying up a bag. Paul is tying up a bag. เขากำลังมัดปากถุงอยู่นะครับ แล้วถ้าบอกว่าเขาหรือพูดอีกประโยคนึงก็ได้ว่า He is tying a bag up. He is tying a bag up นะครับ Tie up นะครับ แปลว่ามัดนะครับ He is tying a bag up นะครับ Tie up มัดครับผม Please have a look at this picture. What is he doing? What is he doing? What's he doing? เขาทำอะไรอยู่ครับ เขากำลังทำอะไร What's he doing? กำลังขุดใช่ไหมครับ ขุดเราใช้คำว่า dig นะครับ dig แปลว่าขุดนะครับกำลังขุดก็คือเขากำลังขุดดินนะครับ Soil แปลว่าดิน He is digging the soil. He is digging the soil นะครับ เขากำลังขุดดิน ถ้าบอกว่าฉันกำลังขุดดินก็บอก I am digging the soil. Soil นะครับ แปลว่าดินนะครับ Soil dig แปลว่าขุดนะครับ Soil ดิน dig ขุดนะครับตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ครับ What do you think he's doing? พวกเราคิดว่าเขาทำอะไรอยู่ครับ What do you think he's doing? คุณคิดว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับ เขากำลังม้วนสายยางให้แน่นนะครับ สายยางก็คือ a hose นะครับ hose. Paul is winding up a hose นะครับ Paul กำลังม้วนสายยางให้แน่นนะครับ Wind up นะครับ Wind up แปลว่าม้วน แต่ถ้าเราพูดถึงเราออกเสียงว่า wind นั่นหมายถึงว่าลมนะครับ แต่ในประโยคนี้ wind up แปลว่าม้วนนะครับ He's winding up a hose หรือ he's winding a hose up นะครับ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ Winding a hose up หรือ wind up a hose นะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณมาก ๆ นะครับ Thanks very much for watching. ถ้ามีอะไรผิดพลาดพลั้งไป apologize ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ Thank you again and I'll be seeing you soon from Ghost English. Cheers.